สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับอยู่กับผม KunYUKI นะฮะ แล้วก็วันนี้เราอยู่กันในเกมFatal Frame 5 นะครับ Maiden of the Black Water ครับ ก็จริงๆผมเคยเล่นแล้วนะ แต่ว่าผมยังเล่นไม่จบก็มาเล่นอีกทีก็เราก็อัดกันไปด้วยเลยละกันนะฮะ แล้วก็ที่พิเศษก็คือมันมีซับภาษาไทยนะครับ ก็ต้องขอบคุณคนที่ทำไว้นะครับ ผมขึ้นไว้นะครับ คุณ Seasons X ไปตามเพจเขาได้นะ เขาทำ หลายเกมเลย ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะ ไม่ต้องเหนื่อยแปลว่ะ บทนำ วิญญาณที่ถูกลักพาบริเวณใกล้เคียงของภูเขาอิคามิผู้คนได้หายตัวไปอย่างลึกลับและไร้ร่องรอย หนึ่งในนั้นคือเด็กสาวที่ชื่อมิอุ ฮินาซากิ เธอตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองอยู่ในเรือนเก่าที่มีน้ำท่วมกว่าครึ่งตัว ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวผมตัดเป็น part ๆไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือ prologue ก็คือเอาเฉพาะ prologue นะฮะ เพราะงั้น part นี้มันจะสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่าเพื่อความเป็นระเบียบเราก็จะได้หาง่ายนะ เส้นผมนะครับ จะว่าไปแล้ว Fatal Frame นี่เขาเอาภาคเก่าๆมาลง Steam อยู่นะ ภาค 4 ก็เพิ่งลงไปนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยเล่นนะครับ ค่อยว่ากัน อยากให้เขาเอาภาคไอเนี้ยภาค 2 มาลงอย่างเลยภาครีเมคอะ ที่ผมเคยเล่นไปอะเอามาลง Steam ด้วยดิอยากเล่นอีกทีอะ อยากเล่นอีกทีจังเลย ผมชอบมากเลยนะภาค 2 เนี่ย เดี๋ยวเราทำโมเดลสวยเนาะ ทำโมเดลสาวสวยจริงๆ เกมมันเน้นอย่างนี้อยู่แล้วอะ ไม่ใช่แค่โมเดลสาวนะ โมเดลผีก็สวยครับ เซ็กซี่เหลือเกิน ฉันออกไปจากที่นี่ ใช้ อนาล็อกเพื่อหมุนดูทางรอบๆ เคลื่อนที่ ไปยังทิศทางที่คุณต้องการเดิน มุ่งหน้าไปยังทางออก ถ้าเราโดนจับเป็นไรไหมเนี่ย ไม่น่าเป็นไร มันน่าจะสอนเราเล่นอยู่อะ ฉันต้องหาทางออกไปจากที่นี่ ชุดเปียกแบบนี้ สีชมพูซะด้วย ว้าว ไปดีกว่า ทดสอบอะไรวะ มีผนังถ้ำอยู่อีกด้านของไม้ระแนง ฉันพอจะมองเห็นรูปปั้นหินในความมืด ไม้ อันนี้มันคือเรียกว่าไม้ระแนงเหรอ ฉันน่าจะอยู่ชั้นใต้ดินแล้วจะออกจากที่นี่ได้ยังไง ภาพมันก็สวยเหมือนกันนะครับ มีแสงสว่างอยู่ที่ สุดทางออกทางเดิน อาจจะมีทางออกอยู่ตรงนั้น พวกมันกำลังไล่ตามฉันมา ต้องรีบไป กด LT เพื่อวิ่ง โอเค ผมลืมไปหมดแล้วนะครับ ภาพพวก flashback อย่างนี้นี่ก็มีทุกภาค มันเล่าเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วนะครับสำหรับซีรีส์นี้ เดี๋ยวมันก็จะเฉลยเรื่อยๆแหละนะ อ๋อ ค้างเมื่อต้องการหันกล้องก็คือเป็นการหันมุมกล้องนั่นเอง โอเค น้ำพร้อมกับเส้นผมนะฮะ ไปก่อนละ เพื่อค้าง ทิศทางไปทางข้างหน้า ทำไมเสียงดูแปลกๆวะ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ทำไมจิตใจเราสกปรกอย่างนี้ แย่แล้ว โดนจับแล้วทำไมมันดูแปลกๆอยู่นะ จอยสั่นไม่หยุดเลยฮะ เราไปปิดได้ไหมเนี่ย ไปว่ากันแล้วกันครับ มีอยู่ที่นาซากิได้หายตัวไป ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากเธอขณะที่เธอถูกขังไว้ศาลเจ้าบนยอดเขา ภูเขาแห่งนี้คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทำไมมันหน่วงๆล่ะนี่เราจะได้ติดตามชะตากรรมของคนทั้ง3คน ยูริเลนและมิอุ นี่คือเรื่องราวที่น่าสยดสยองสิ่งเหนือธรรมชาติภาษาไทยโดยคุณ Seasons X นะครับ เอาละฮะก็เดี๋ยวผมจะตัดไว้เท่านี้เลยนะครับ อาจจะสั้นหน่อยนะครับแต่ว่าก็เราตัดกันเป็น part ๆไปเลยดีกว่านะครับเกมมันแบ่งมาอย่างนี้อยู่แล้ว โอเค ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปต่อๆไปครับ สำหรับ part นี้ก็ bye bye แล้วเจอกัน